สวัสดีค่ะ
นี่จ้ามินิเซเวอร์
วันนี้เราก็จะมากินเป็ดกับไก่
ทั้งเป็ดทั้งไก่
ต้ม แล้วก็อันนี้ไหน
อันนี้ หมูแดดเดียวค่ะ อันนี้ไก่ อันนี้เป็ด
ยายชูอย่างนี้สิ
อันนี้มะม่วง
ชูอย่างนี้ ให้เขาดูหน่อยนี่นะคะ
จ้า ถ่ายรูปไว้อย่างเงี้ย
มาค่ะ เอาข้าวเหนียวมาโลด ข้าวเหนียวมาโลด
อ่ะกินค่ะ เดี๋ยวยานีกินมะม่วงอะไรนี้นี่กินไก่กินเป็ดมันก็ฉีกเอาเลย
อร่อย
อืม อืม
เรามาเริ่มกันเฮ้ย นี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวเลย เยี่ยม
ไม่กลัว
กินน้ำกันเด้อจ้า กินน้ำกันเด้อว่ะ เป็ดตัวบักไง
เนี่ยค่ะทุกคน ผักมาลดเนี่ย
อืม
อร่อย เป็ดไหมคะ ต้มพะโล้อะ
สีมันเหลืองซื่อมันบ่สุกเด้สีมันจังสีมันเป็นพันธุ์บักม่วงพันธุ์เนี่ย
หรอ
มะม่วงพันธุ์นี่เอง
นึกว่ามันม่วงสุก
ไม่สุก ตำแซ่บพี่น้อง
นี่เราราดกันอย่างนี้เลยให้ดูเนี่ย อุ้ยทุกคนดูสิ เอาเข้าใส่ปากอย่างนี้นะ
เอาหมวกมึง ยายก็สิกิน ยายมักอัน ข้าวเหนียวกับตำหมักม่วง ให้เพิ่นกินไก่ นึงเลย เนี่ยน่องมันดึงขึ้นมา
หนูไม่กินน่องอ่ะยายกินไหมล่ะ
น่องมัน
ยายชอบกินตูดหนู
ยายกินเยอะแล้ว
อืม ไปโคตร
กินเลยกินเลย
โอ้ยแบบ
ไม่ชอบกินน่องมึงชอบกินอะไรวัดบก
กินตรงมันๆหน่อยโอ้ยเลิศ
โอ้ยกินกินเลยกินเลย
ชอบกินหนัง หนังมันแบบยั่วๆดีอ่ะ
คิดว่าจะเอาไปกินในน้ำนะเนี่ย
พักอ่ะ
คิดว่าบุ๊กจะเอาไก่ไปกินในน้ำยายตกใจเอ้ากินบนบกก็ได้ตอนนี้
ยัง
กินในน้ำมากินบนบกก็ได้
เดี๋ยวไปเจอเพื่อน
เป็ดอะ ตัวบักใหญ่แล้วกับเป็ดก็ได้ กินแล้วจ้าจะกินเป็ดกินไก่ก็ตามสบายเลยค่ะ
อร่อย
มาเด้อ ที่แรกว่าสิลาบเป็ดแม่โอ้ยมันเห็ดยากโพดค่าลาบเป็ดก็ได้หลายอย่างหลายแนวพอดเลย
กิน เนี่ย
ลาบเป็ดต้องคนใจเย็นๆอีหลี อะไรกินทั้งโปรตีนเกษตรก็กินโปรตีนเกษตรไปน้ำ
ชิมอันนี้หน่อยสิ
เอาเลย
เออ ต้องลองเดี๋ยวแกะอ่ะ
เลย
แบบ
เนาะ ว่า
<laughs>
โอ้ยยกบ่ขึ้นแล้วมันสิหลุด
<laughs> ว้ายเลย
หลุดแล้วพี่น้องไอ้เหรอ
ขอเข้าไม่หลังหรอกค่ะ
หัวมันอยู่ตั้งไหนปะเนี่ยโอ้นี่
นี่หัวมันอยู่นี่
เดี๋ยวก็เอาไปซักเดี๋ยวนี้ อ่ะ กินหลายๆได้พี่น้องคนไหมอกมันนะโอ้ยยำ
มา
สีกดีๆแล้วก็ยำใส่บักม่วงใส่พริกเผาแซ่บ
อันนั้นล่ะ อ๋อเคยกินเหรอ
ไก่นี่แหละ
อืม
วางตัวนี้ เดี๋ยวมดมันได้กิน
แต่ข้าวเหนียวมาค่ะ ลุยเป็ดกันต่อคน โอ้ยเดี๋ยวก็
แล้วก็ย้าย กินอันนี้ค่อยกินหลังกินไปกินข้าวเหนียวบักกินตำบักม่วงโชว์กัน
อืมครับผม ตกใจ
ตูดไก่ตูดเป็ดก็กินไปเถอะ
ไม่เคยมา มียากินอ่ะ อร่อยเนาะ
ไม่กินก็ไว้ให้นั่นหน่องกินนะ
อะไรอ่ะ
สะโพกไอ้ขามัน
ไม่กิน
เดี๋ยวนั่นหน่องยายชวนนั่นหน่องนะ
จัดการนะให้น้ำหนักจัดการ
เดี๋ยวเป็ดเอาให้แม่มึง เมื่อวานนี่ เพิ่นไปงานบวชเลยบ่ได้ลงคลิป
ใช่ค่ะติดภารกิจไปงานบวชงานบุญ อะไรวะเนี่ย เนื้ออยู่ในจุดนี้ หลุดอะยกไม่ได้นะยกหลุดเลยอะ
จะเอาอันส่วนไหน
ไม่รู้อะไม่รู้จะไม่ต้อง อืมอืม หิว
แซ่บบักม่วงบักม่วงพันธุ์นี่แซ่บขนาดนะ อมเปรี้ยวอมหวาน
อืม น่าจะมีน้ำพริกกันเนี่ย อืมอร่อย ยังไงแทะไปยังไง ยัง เฮ้ย
กินเนี่ยกินเยอะ อันนี้หมูแดดเดียว
อร่อยนะ
สู้ไก่กับเป็ดไม่ได้หรอก
อืมชอบกินหมู โอ๊ยผม
ต้องเจ๊
ชอบหนังหนัง มันฉีกหนังจะน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดนะ
น่าเกลียดเตี้ย
อ่ะ มันชอบกินหนังมาก แต่ไม่ชอบกินเนื้อ
ตับ กิน บ้านเราเอิ้นไตไตไก่ตับไก่ไหมนี่ไหม
ไต
เรียกไตเรียกตับ
อืม อืม
เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ11 นาทีจะ12อ่ะ
อีกจักหน่อยนึง เวลาก็ไวคักเนาะ
ไว
บ่เฒ่าจะอยู่ได้หรือ คราวเดียว เปลี่ยนเป็นปีนั่นเปลี่ยนเป็นปีนี้แล้ว เดี๋ยวก็ส่งความสุขสคส ส่งความสุข พูดถึงส่งความสุขสมัยก่อนเป็นสาวหนุ่มๆเขียนจดหมายหายายกับว่า
อืม
ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิดก่อนจะเปิดจมอว่าซ่าน
จิมิเหรอ จะมาว่าจิมิใช่ไหม
จมอก็จดหมายเด็กกี้มีอะไรมึงบ้าจ้ะ บอกนี่
อ้าวเหรอ
โอ้ จมอก็จดหมายตัว
<laughs>
สมัยก่อนก็เอื้อนสารส่งสารหากัน เป็นจดหมายเนี่ยก็เห็นเอื้อนสาร
น่า ปิดรายการ มิสนีแซ่บเวอร์ โอ้ยถูกใจมากทุกคน
ก็ได้สิกินหมดพี่น้องเอ้ยขอโทษขอไปหลายๆนะ
ถ้ากินหมดคนละตัวนี่คือ
เอามาวาง
อิ่มเลย
เอามาวางไว้อยากให้พี่ให้น้องอยากน้ำแล้วจะได้ไปกินข้าวแซ่บๆนะ
อ๋อ
ผู้บางคนเขากินข้าวบ่แซ่บกินข้าวได้หน่อยกินข้าวบ่ลงสินะ เห็นน่ะเพิ่นจะได้อยากน้ำ
อืม
แต่ว่ากินหมดได้กินบ่หมดดอก
สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อ ขอให้ มิตรรักแฟนคลับแฟนเพจแฟน FC จงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปสาธุ
อย่าเจ็บอย่าป่วยรวยๆเฮงๆเอาละ
รวยๆเฮงๆสาธุนี่มันไหวพาดเนาะ เออ
บ๊ายบายค่ะ
โชคดีนะจ้าโชคดีทุกคนจ้า